เราไปดูน้อง Gun Napat นะคะ ก็เมื่อวานไปรายการโชว์มีเฮหลังจากที่ ละครเวทีหมด
ค่ะ
จ้า
แล้วนะคะ ปิดจ็อบแล้วสำหรับคุณเปรมนะคะก็
โอ้โหร้อยหนึ่งรอบใช่ไหมพี่
ถูกต้องนะคะแต่รอบรอบที่ร้อยหนึ่งนี่คือรอบหนึ่งไฟดับ
ร้อย
อืม
ก็เลยนับแค่ร้อยรอบ
ร้อยรอบ
ใช่นะคะสวิตช์ไฟเสีย
อ๋ออ้าวแล้วแล้วไฟดับทำไงอะคะพี่
ก็ยกเลิกไปเลยรอบนั้นเล่นได้ครึ่งหนึ่งนะคะ
อืม
อ๋อ
เมื่อวานนี้นะคะโชว์มีเฮก็น้อง Gun Napat ก็ไปบ่อยหลายคนถามว่าทำไมไปบ่อยจังคราวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เขามีการประกวดนะคะให้ร้องเพลง cover เอ่อเพลงสุขสันต์วันแบดวาเลนไทน์
แม้วาเลนไทน์
ค่ะ
นะคะ ซึ่งปรากฏว่าก็ได้น้องสาวคนหนึงตาบอด อีกคนหนึงเด็กมากนะคะ
ค่ะ
มาแบบร้องแล้วโดนใจน้อง Gun Napat ได้รับ
อืม
ค่ะ
เลือกค่ะ มาร้องกันสดๆค่ะในรายการโชว์มีเฮ
เออ
ซึ่ง จะ on air วันที่ สาม เมษายนนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อืม
ที่จะถึงนี้ค่ะ ก็
ค่ะ
ไม่ได้เจอน้อง Gun แบบสักพักนานมากเลยนะคะ ก็ไปเจออีกทีก็หล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก
เออ
เป็นไงบ้าง
แล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่อาจจะผิดหวังว่าน้อง Gun ทำไมไม่ได้เล่น สายฟ้ากับสมหวังแต่สำหรับซิทคอมบางรักที่มาแทนบางรักซอยเก้าน่าจะมีลุ้นนะคะ
จ้า อ่
ถูกนะ
เพราะว่าวันที่
า
พี่
เก้า เมษายนนี้ก็จะเปิดตัวมาอีกแล้วนะคะ
อืม
รวมทั้งงานจ้างน้อง Gun ก็แน่นเหลือเกินค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราวิ่งอีเวนต์ได้แล้วเราน่าจะได้เจอน้อง Gun บ่อยขึ้น
ถูกต้อง
แน่นอน
นะฮะ
นะคะรวมทั้งวันศุกร์นี้ก็จะมีอัดรายการกลมคลิกด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศนะคะ
เออ
ความประทับใจเพราะว่าคือเขาเก็บตัวน้องสองคนนี้เอาไว้ต่างหากมันคือไม่ให้ต้องเจอน้อง
ค่ะ
Gun คือให้เจอบนเวทีเลยก็น้องเขาก็เป็นแฟนคลับน้อง
อ๋อ
Gun ด้วย ก็เลยแบบ
ค่ะ
นี่
ว่าปลื้มปิติกันไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
รักที่ให้กัน ในตาเริ่มมีน้ำซึมซึมอยู่ในนั้นและใจเริ่มไหวหวั่น ไม่เคยมีวันของฉันสักที
ดอกไม้ ที่เขาให้กันในวันนี้แต่ฉันไม่เคยมี กี่ปีก็เป็นอยู่อย่างนั้น
สุขสันต์วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา สุขสันต์วันแห่งความเหงา ให้เราที่ต้องเดียวดาย
วาเลนไทน์ที่ต้องหายใจ ทิ้งมันไปอีกวัน ในคงเหมือนพลัง คงมีคนที่เหงา และเป็นเหมือนเรื่องราว ปลอบใจตัวเองได้ทุกที
สุขสันต์วันแห่งความรักให้ใครต่อใครเขา แต่สุขสันต์วันแห่งความเหงาให้เราที่ต้องเดียวดายวันนี้เป็นอีกปีแล้ว วาเลนไทน์ที่ยังต้องหายใจ ทิ้งไปอีกวัน เกลียดความเหงาในจุดนี้อยากผ่านพ้นไปสักทีเกลียดวันนี้ไม่รู้ทำไม No no no
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Gun Napat นั่นเองนะคะ
ครับผม
ดีใจจังเลย
ดีใจเหมือนกันครับไม่ได้เจอนานมาก
เมาแต่สี่แผ่นดินหมดแล้วเนาะค่ะ
หมดแล้วครับผมก็ตอนนี้เป็นตัว
สรุป
Gun Napat เต็มตัวแล้ว
ถอดถอดร่างคุณเอ้ยคุณเปรมหน่อยนะคะ
ครับคิดถึงคุณเปรมมากคิดถึงสิ่งดีมากๆก็ตอนนี้คือร้อยรอบจบแล้วนะครับก็รู้สึกว่าความผูกพันที่ที่เราทำงานด้วยกันมากว่าเก้าเดือนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่ามันแบบมันพอเลิกจากละครเวทีปุ๊บก็แบบเหงาเลยครับทุกวันจะต้องแบบว่าอ่ะตอนนี้เวลานี้ติดไมค์เวลานี้ตั้งสมาธิทำสมาธิก่อนขึ้นใช่เวลานี้ไม่มีแล้ว
เจอถ้ามีเออ วอร์มเสียง ค่ะ
ก็เป็นตัว Gun Napat ที่ต้องอัดรายการโปรโมทซิงเกิลต่างๆแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะตกลงหนึ่งร้อยรอบหรือร้อยหนึ่งรอบคะเพราะว่า
เออจริงๆแล้วเนี่ย
หลายคนสงสัย
เอ่อถ้าเกิดว่าเราเรานับนับรอบ
รอบที่สมบูรณ์ค่ะ
รอบทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือก็คือจะเป็นจะเป็นร้อยหนึ่งรอบแต่ว่าถ้าเกิดว่านับรอบที่ไม่นับรอบที่เราเราไม่สมบูรณ์หนึ่งรอบเนี่ยที่ที่เครื่องเสียงเสียนะฮะก็จะเป็นหนึ่งร้อยรอบพอดีใช่ครับ
ค่ะ ค่ะอ่า ไฟดับใช่ไหมคะอืมค่ะเป็นไงบ้างคะหนึ่งร้อยรอบประวัติศาสตร์
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าภูมิใจแล้วมากกับละครเวทีเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่าเอ่อ
ค่ะ
คือดีใจที่ที่ที่คนไทยเราเรา เห็นคุณค่าของของวรรณกรรมที่ที่มีคุณค่าแบบนี้นะครับผมใครที่ไปดูแล้วก็บอกปากต่อปากกันแล้วก็ทำให้ละครเรื่องนี้เนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆเพิ่มรอบขึ้นมาทุกๆ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่ที่มีการมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการโปรโมทออกไปนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามละครเวทีเรื่องแรกของ
ค่ะ
Gun ด้วยกับละครเวทีสี่แผ่นดินนะครับผมแล้วก็ทำให้
ค่ะ
Gun ได้ประสบการณ์ต่างๆมากมายเลยครับทั้งการร้องต่างๆการแสดงต่างๆรวมถึงการเล่นละครเวทีซึ่งเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดนะครับผม
ค่ะ ค่ะนี่ถ้าไม่ติดว่ามีเรื่องอื่นนะคะคงเป็นสองร้อยรอบอะพี่ว่าเขาคงจะดูกันต่อไปเรื่อย
ก็ก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับผม
ๆเนาะค่ะก็มีฉลองไหมคะคิดว่าร้อยรอบเนี่ย
ครับ ก็ฉลองไปแล้วครับฉลองวันที่เล่นจบเลยครับวันสุดท้าย
อ่า เป็นไงบ้างคะน้ำตาท่วมหรือว่ายังไง
ผมเชื่อไหมครับว่าผม เล่นฉากฉากแรกฉากขนมจีนบางปะอินเนี่ยแล้วก็จีบแม่พลอยเสร็จปุ๊บเนี่ยผมไปร้องไห้ข้างเวที
อ๋อ คิดถึง
คือแบบคือคิดคิดว่าคือพรุ่งนี้เราแบบเราจะไม่ได้จีบแม่พลอยแล้วนะ <laughs> คือแบบเรา เออฉากนี้เราจะไม่ร้องเพลงขนมจีนแล้วนะแล้วก็เพลงภาพเนี่ยที่ Gun ร้องนะครับผมเป็นเพลงที่
ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัว Gun เนี่ย Gun คิดว่า Gun คงร้องไห้บนเวที
อ๋อ
นะครับผมเพราะว่ามันมันตื้นตันมากแล้วก็แล้วก็เพลงภาพเนี่ยบอกบอกทุกอย่างว่า
ค่ะ
ภาพทุกวันมันต้องเปลี่ยนไปอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้อาจจะเป็นภาพสุดท้ายแล้วที่จะจะได้มีละครเวทีเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ใจหายเหมือนกันครับ
อ่าค่ะ ค่ะ อืมแต่ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกลาเนาะ
ใช่ครับก็วันนั้นเลิกลาประมาณตีห้ากลับบ้านตีห้า ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะงานใหม่ๆบ้างอ่ะกับสายฟ้าก็สมหวังพี่ก็แอบเสียใจว่า
ใช่ ครับ
Gun Napat ไปเล่นต้องไปขีดออกเป็น
ก็น้องเปาไงน้องเปาร้องเพลงนะครับผมก็
อ๋อน้องเปาส่งน้องเปาไปก่อน
ใช่ก็เป็นเป็นอีกภาคหนึ่งที่เมื่อก่อนนี้พี่ก๊อตจะเป็นนักร้องแต่ว่าพอนี้เนี่ยน้องเปาเป็นนักร้องถ้าเกิดว่าการไปเล่นคู่น้องเปา
ค่ะ อ่าค่ะ อืม
<laughs> อาจจะแย่งกันร้องเพลงได้นะครับผม
อ๋อ ค่ะก็ถ้าถ้าถ้าถามตามข่าวบอกว่าพี่กัปตันมาเสียบแทนอะไรอย่างงี้ไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับก็คือเป็นเรื่องที่เขาวางไว้แล้วว่าว่าเออ
วางตัว
เรื่องนี้อาจจะเป็นแบบว่าภาคที่แล้วจะเป็นผู้ชายเป็นเป็นนักร้องแต่ว่าภาคนี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นนักร้องนะครับ
อ่า ค่ะถ้าเราไปด้วยเราก็จะร้องกันทั้งคู่เลย
ร้องกันทั้งคู่ก็จะมีแต่เพลงอย่างเดียวนะครับ
ค่ะแต่แว่วๆมานะคะว่าจะมีซิทคอมอย่างเงี้ยป่ะคะ
อ่าใช่ครับผมก็ก็จะมีซิทคอมบอกได้ยัง
เดี๋ยวเปิดตัวแล้วอืม
นั่นดีครับยังครับ
ยังไม่ได้
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่อันนี้ออกออกแล้ว
แว่วๆไม่เป็นไรค่ะก็เป็นแค่ข่าวไง
เอาแค่ข่าวยังไม่มี
ข่าวเออ
บอกว่าให้รอดูละกันว่าจะมีหรือเปล่า
อ่า
อ่ารอดูแล้วกันครับอันนี้เขาตัดยาวแล้ว ครับก็รอดูแล้วกันครับ
ไม่เป็นไรก็รอดูละกันเออ
กับกับเอ่อซิทคอมนะครับว่าว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่าแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็แว่วๆมาเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ คิดถึงการแสดงไหมคะละครเวทีเอ้ยละคร TV เออ
คิดถึงมากครับ ทั้งละครเวทีทั้งละครทีวีโดยเฉพาะละครทีวีที่ที่เราห่างหายไปนานตั้งแต่เรื่องแรกนะครับเรือนแพก็
ค่ะอืม
ทำให้การได้เข้าชิงรางวัลต่างๆมากมายเลยนะครับผมแล้วก็ได้รางวัลมณีเมขลามาด้วยก็ต้องขอบคุณกับละครละครทีวีเรื่องแรกด้วยนะครับผมก็ดีใจครับที่ได้มีโอกาสทำงานต่างๆในวงการนี้มากมายเลยนะครับผม
ใช่เออ ค่ะ
ก็ตอนนี้คิดถึงมากๆกับกับกับการเล่นละครครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เพลงด้วยค่ะเห็นบอกว่าแต่งเพลงเองด้วยอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
อ่าใช่ครับก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกนะครับผมก็เป็นซิงเกิลที่แต่งเองครับเป็นเพลงที่
ค่ะ ดูมีความสามารถนะคะ
คือตอนแรกคือผมก็คิดว่าแบบเออแต่งมั่วๆไปครับ
เหรอ
<laughs> แล้วก็คือเราคิดทำนองขึ้นมาก่อนแล้วก็คิดว่าเออเพลงนี้มันทำนองแล้วเราชอบ
อ่า เออ
แล้วก็คิดเนื้อขึ้นมาว่าเออจะแต่งเนื้อประมาณไหนดีหลังจากที่เพลงก่อนเนี่ยอาจจะอกหักหนักๆมาเยอะเพลงนี้ขอเป็นเพลงแบบว่า
ค่ะ สมหวังมาก
สบายๆบ้าง
เหรอ
อาจจะไม่สมหวังทีเดียวครับอาจจะเป็นเพ้อเพ้อฝันๆ
ค่ะเออ
นะครับผมก็เออไปเสนอ
แต่ว่าการนี้เพอนะคะ
ไปเสนอผู้ใหญ่แล้วเขาก็แบบเฮ้ยชอบเลย
เพอเออ เหรอ
ทำซิงเกิลไหมแล้วก็เออดีใจที่เป็นเพลงนี้เป็นซิงเกิลครับผม
ค่ะเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะแง้มๆหน่อย
เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรนะฮะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักครับเป็นความรักที่เออผมผมเปรียบผู้หญิงเหมือนกับกับกับดวงดาวนะครับที่เราก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแล้วก็คิดว่าอยากจะไปเอ่อ
ค่ะ เออ ค่ะ เอื้อมดาวอย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นครับผมต้องรอฟังว่าจะเป็นยังไง
แล้วมันเป็นชีวิตจริงอะไรไงมันเฉียดไหมคะไปเอื้อมดาวที่ไหน
ชีวิตจริงเหรอครับผมเฉียดหรือเปล่าก็เออไม่
อ่า
มันก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับผมกันเชื่อว่าทุกคนคงจะมีมีมูดอารมณ์นี้เหมือนกันว่าเออบางทีอาจชอบผู้หญิงที่
อ่าค่ะ
สูงส่งหรือว่าผู้หญิงที่แบบว่าเอ้ยทำไมเขาสวยจังเลยหรือว่าผู้หญิงที่เขาแบบว่า
ค่ะ
ดูดูแบบดูดูดีกว่าเราเยอะจังเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออาจจะมีมุมนี้ของหลายๆคนเหมือนกันก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
อ่าพี่ว่าน้องกันค้างมาจากเอ่อคุณแม่พลอยไหมคะ
อ๋อ
เบาๆสูงส่งอะไรอย่างงี้
บ้าไม่ครับผม ก็ คือจริงๆแล้วเราเราก็แต่งแต่งจากจากจากเพลงมากกว่าคือผมก็แต่งมั่วๆออกไปแต่ว่าพอพอเราเราคิดทำนองได้แล้วคิดเมโลดี้ออกมาก็รู้สึกว่าเออมันมันน่าจะเป็นเพลงประมาณนี้ก็ลองก็ลองใส่เนื้อเข้าไป
ค่ะจะได้ฟังกันตอนไหนครับซิงเกิลนี้
น่าจะประมาณวันที่สี่ครับผมเมษายนนี้น่าจะออกให้ฟังกันใช่ครับ
หรอโอ้โหเสร็จเวทีเสร็จก็มีเลยต่ออย่างนี้
ครับผมใช่ครับ
ค่ะอ่ะพูดถึงกระแสเดอะสตาร์แปดบ้างเป็นไงบ้างคะ
อ่าเดอะสตาร์แปดครับผมก็เป็นกระแสแรงมากกับปีนี้นะครับผมตั้งแต่เปิดตัวมาเลยจนถึง
อ่า
week ตอนนี้ก็เหลือประมาณคือถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เหลือประมาณห้าคนแล้วนะครับผมห้าคนแล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนครับทั้งที่ได้ไปต่อแล้วก็ไม่ได้ไปต่อนะครับผมใครที่ตกรอบไปก็จะบอกว่าทุกคนเก่งมากๆแล้วแล้วก็มาถึงจุดนี้ได้ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ไปต่อก็ขอให้สู้ๆครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมขอให้ทำทุก
ค่ะ ค่ะ
week ให้ทุกคนให้แฟนทุกคนมีความสุขที่สุดนะครับไม่ต้องคิดว่าจะมาแข่งขันกัน
ค่ะอ่า
นะครับผมให้เราตั้งใจอยากจะ ทำในสิ่งที่คิดว่าประชาชนทุกคนดูแล้วมีความสุขแล้วกันครับ
ค่ะเชียร์ใครคะแอบมีในใจไหมคะน้องกัน
เชียร์จริงๆเชียร์ทุกคนนะครับผมแต่ว่าก็ก็แอบแอบลุ้นๆแบบว่า ผู้หญิงเหมือนกันนะครับผู้หญิงก็ตกรอบไปหลายคนเหมือนกัน
อ่า ก็เหลือน้องสมายคนเดียวอย่างนี้
อ่าน้องสมานเหมือนกันก็จะช่วยแล้วก็มีมีหลายๆคนเก่งมากทั้งโดมทั้งแกงส้มนะครับผมแคนด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านอีกคนหนึ่งนะครับผม
ท่านด้วยค่ะอืมก็ต้องติดตามดู
แต่แต่ละคนมีดีแตกต่างกันไปครับ
อืมค่ะแต่บางคนอาจจะมองว่าน้องแคนแบบคล้ายๆน้องกันเนี่ยน้องกันว่าไงบ้าง
<laughs> ก็มีคนพูดหลายๆคนเหมือนกันนะครับแต่ว่ากันกันว่าจริงๆแล้วไม่ไม่เหมือนหรอกครับ
ค่ะ
<laughs> ก็ก็อย่าอย่าให้มองว่า
อืม
แต่ละคนก็มีความสามารถของของ
ค่ะ
ของตัวเองนะครับผมไม่มีใครลอกเลียนแบบใครแล้วก็
อืม
อย่างอย่างน้องแคนก็จะมีความสามารถในแบบของเขาส่วนกันก็จะมีของแบบของกันนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มองในเรื่องของการการทำงานมากกว่าครับ
ไม่เหมือนกัน ค่ะเพราะหล่อก็แตกต่างกันเนาะ
อ่า
อันนั้นเขา
เขาอาจจะหล่อกว่าผมอะไรอย่างนี้
อ๋อค่ะอีกนิดนึงนะคะน้องฤทธิ์วันที่หนึ่งเมษายนน้องไปเชียร์กันยังไง
<laughs> ครับผม อ่า ใช่ครับสำหรับคอนเสิร์ตนะครับผมปาร์ตี้คอนเสิร์ตรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับผมต้องไปดูให้ได้เลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
กันนะครับได้มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญด้วยครับผมกับคอนเสิร์ตของฤทธิ์นะครับเป็นคอนเสิร์ตเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความประทับใจต่างๆนะครับผมก็จะมีแขกรับเชิญมีการมีพี่โตโน่มีเซนด้วย
อ่า ค่ะ อ่า
ต้องต้องไปครับ
ไม่ได้เจอกันนานเนอะแก๊งสาวเออ
โอ้นานมากครับก็เจอกันตอนนี้ก็คือซ้อมกันแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนกับย้อนกลับไปตอนที่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์นะครับผมก็คือจะแบบว่าสนุกสนานเล่นกันเฮฮามากนะครับในการซ้อมแล้วก็จะบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้พิเศษมากๆครับต้องไปให้ได้เลยนะครับกับการ
ค่ะอ่า อืม แต่ที่มันน้อยอ่ะทำไง
มี ที่มันน้อยใช่ไหมฮะ
แต่มีดีวีดีนี่คะเห็นบอก
ใช่ครับมีดีวีดีคอนเสิร์ตนะครับผมก็จะมีความประทับใจต่างๆแน่นอนได้ได้เห็นพวกเราทุกคนแป๊กกันแน่นอนกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ แต่ยังไม่ได้ถามเลยว่าจะมาโชว์มีเฮมาทำอะไรคะวันนี้มารอบที่สาม
อ่าวันนี้มา อ่า
อ่า
ครับผมก็วันนี้มารายการโชว์มีเฮเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วล่ะ
มีกิจกรรมพิเศษรอบที่สาม
รอบที่สามแล้วครับผมว่าเกินนะนะประมาณนั้นฮะก็
เขาจำได้ จริงเหรอสี่เหรอ มากี่รอบแล้วคะ
มาบ่อยมาก ครับผมก็วันนี้มาเป็นกิจกรรม Sing Sad Bad Valentine ครับเป็นกิจกรรมที่ให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันกับการ cover เพลง
ค่ะ
Bad Valentine ของกันเข้ามา
ค่ะ
แล้ว
สันวันแห่งความรัก
ใช่ แล้วการเป็นคนตัดสินเองครับว่าคนไหนเนี่ยร้องเพลงของกันได้ถูกใจกันที่สุด
อ่า
แล้วก็วันนี้เนี่ยคัดผู้ชนะเลิศมาร้องเพลงคู่กับกันด้วยบนเวทีนี้เลยครับผม
ค่ะเหรอ ค่ะ
ต้องติดตามว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงแต่รับรองว่าอย่างนี้เลย
ค่ะมีสาม
On air สามเมษามี
อ๋อ
on air วันที่สามเมษายนนี้นะครับผมต้อง
สองคน
ค่ะ
ติดตามให้ได้เลยครับ
ค่ะแสดงว่าซิงเกิลนี้ก็ฮอตอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้ฮอตมากครับติดอันดับหนึ่งทั่วประเทศสามสัปดาห์ครับผม
อ่า อ๋อที่คุยวะคะ
ขี้คุยมากครับผม
ไม่ละค่ะแต่วันนี้ก็คือจะได้เห็นชมหน้าน้องที่มากระทบไหล่น้องกันด้วย
ใช่ครับใช่ครับผมก็ก็จะได้มีโอกาสร้องเพลงคู่กันกับ
อืม
Bad Valentine
อืมค่ะเดี๋ยวติดตามดูวันที่สามเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ฝากถึงแฟนทีพูเลยค่ะก็ยังมากมายเหมือนเดิม
ครับผมก็ฝากนะครับความคิดถึงถึงแฟนๆทีวีทุกคนนะครับที่คิดถึงกันนะ
กัน Napat เขาด้วย
คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับคิดถึงพี่นะครับผมจักรินที่สุดในโลกเลยนะครับก็
อ๋อ
ขอบคุณมากที่ติดตามผลงานกันตั้งแต่ละครเวทีสิบแผ่นดินนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะได้เจอหน้ากันบ่อยขึ้นแล้ว
ค่ะ มากขึ้นมากขึ้นนะ
นะครับผมตามงานต่างๆก็อย่าลืมติดตามผลงานกันด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถามยาวมันมันหลายเรื่องเยอะเลย
อย่านั่งจะโดนไม่ใช่น้อย
ลืมบอกแล้วว่า ที่น่าบอก
ไม่แต่มันยังไม่
ที่บอยทวิตแล้วอะ